พีทมอสเจียไต๋นะครับขนาด 5 ลิตร กับขนาด 20 ลิตร มีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เอาละครับเริ่มกันที่ไซส์ 5 ลิตรก่อนนะครับมีวันที่ผลิตด้วยนะแล้วก็มีจำนวนบอกนะพีทมอส 5 ลิตร ขนาดแบบเป็นกระสอบนะมีทั้งหมด 15 ถุงนะครับเดี๋ยวลองยกกันออกไปดูนะครับไปแล้วครับ อันนี้ก็คือขนาด 5 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูขนาด 20 ลิตรกันต่อครับนะครับอันนี้นะครับขนาด 20 ลิตรนะครับมี 5 ถุงนะครับเราลองยกกันไปเลยครับ กระสอบมันเท่ากันเห็นไหมครับถ้าเป็น 5 ลิตรนะจะบรรจุได้ 15 ถุงนะครับแต่ถ้าเป็น 20 ลิตรนะครับจะบรรจุได้ 5 ถุงนะครับต่อ 1 กระสอบนะครับทีนี้นะครับวิธีการในการแกะถุงไม่ให้ถุงเสียหายนะบางคนฉีกไปอย่างนี้เลยนะถุงก็เสียหายนะจริงๆถุงสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับก็คือให้เราตัดด้ายดำๆที่มากับถุงนะครับถ้าเกิดดึงแล้วมันไม่ออกให้ไปตัดอีกทางหนึ่งนะครับแล้วลองดึงมันจะมีทางที่ดึงออกนะเนี่ยครับ ดึงออกครับนี่ ออกง่ายเลยนะครับแล้วก็กระสอบเราก็สามารถเอาไว้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือขนาด 5 ลิตรนะมี 15 ถุงจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไล่นับกันดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับมีทั้งหมด15ถุงจริงๆเลยนะครับถ้าเป็นกระสอบมามันก็จะบีบอัดกันมานิดนึงนะครับแบบนี้นะเราก็ต้องมาตีๆหน่อยนะครับตีๆให้มันคลายตัวตีกันไปส่วนอีกถุงนึงนะครับผมขนาด 20 ลิตรมีทั้งหมด5ถุงนะครับก็หลักการเดียวกันนะถ้าเราตัดแล้วมันไม่ออกนะครับก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วลองดึง 1 2 ฟึบนี่ครับ อันนี้นะมี5ถุงนะครับมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองนับดูนะครับ1นะครับ2ครับ3ครับ แล้วก็4ครับ แล้วก็5นะครับผมนะครับมี5ถุง จริงๆนะครับผมนี่นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะเนื้อเขาออกมากันดูกันนะครับพีทมอสเจียไต๋นะครับข้อดีก็คือนะครับวิธีการฉีกนะเขาจะมีรอยปุตรงนี้นะครับแล้วเราก็ฉีกอย่างนี้ครับนะเราจะแขวนอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีเป็นที่แขวนแล้วก็ที่ถือตอนที่เราใช้แล้วก็ฉีกนะครับฉีกออกมาครับแล้วก็นะครับมันจะเป็นแถบถุงซิปนะครับใช้ไม่หมดเก็บไว้ได้นะครับนี่นะครับเราก็ทำการเปิดถุงออกมาอย่างนี้ครับพับมา นี่ครับสมมุติเราใช้ไม่หมดนะครับเราก็ปิดเก็บเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะครับนี่ก็คือขนาด 5 ลิตรนะครับนี่คือเนื้อของเขานะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าใส่นะครับถ้วยตวงนะ5ลิตรนะครับอันนี้คือ 5 ลิตรนะครับจะได้ 5 ลิตรจริงหรือเปล่านะครับเทเลยครับ5 ลิตรพอดีเลยนะครับผมนะครับถ้วยตวง 5 ลิตรทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเทลงไปว่า 5 ลิตรมันเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับ5ลิตรนะเยอะแค่ไหนนี่ครับผมอันนี้คือปริมาณ5ลิตรนะครับต่อไปครับพีทมอสจะไต่20 ลิตรนะครับอันนี้ก็จะมี ที่เปิดเหมือนกันนะครับลองเปิดดูนะครับครับแต่อันนี้รู้สึกจะเหนียวกว่าแล้วก็ไม่ใช่เป็นถุงซิปนะฉีกมาก็เปิดได้อยู่แต่ว่าจะออกยากกว่า5ลิตรนิดนึงนะอันนี้แปลกเนาะนะครับคือเขาไม่ได้ทำเป็นถุงซิปนะถ้าเกิดใช้ไม่หมดก็ต้องเอาหนังยางผูกแล้วกันนะครับหนังยางผูกอย่างนี้อันนี้น่าจะออกแบบมาเพื่อแบบสำหรับคนที่ใช้เยอะๆนะครับผม5ลิตรแรกก่อนนะครับ5ลิตรแรกแล้วก็เทไปนะครับ โอ้เยอะนะครับ20ลิตรเยอะนะอีก5ลิตรนะครับ นี่เยอะไปนิดนึงนะครับจริงๆเกินแล้วเนี่ยเป็น10แล้วนะครับ10ลิตรแล้วนะครับแล้วก็อีก5ลิตร จะพยายามให้เป็นพอ1ถาดไหวไหมนะครับอ่ะปั๊บ อ่ะได้อยู่ครับอีก5ลิตรสุดท้ายนะครับ ตักมากตักน้อยนะมันก็เลยไม่เท่านะครับผมนะโอ้ได้อยู่นะครับแต่ว่าแบบพูนๆเลยนะครับพูนๆกันไปเลย นะครับมีทะลุทะลนออกมาบ้างอันนี้คือ5ลิตรนะครับอันนี้คือ20ลิตรนะ5ลิตรก็จะน้อยกว่านะ20ลิตรก็จะเยอะนะครับผมอันนี้นะครับก็คือเนื้อนะพีทมอสนะครับเจียไต๋นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นพีทมอสนะครับไม่ใช่ดินนะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นพืชพีทนะครับที่ทับถมกันมาเป็นเวลาพันๆปีนะแบบคล้ายๆน้ำมันเนี่ยครับมันเป็นทับถมกันมาแล้วเขาไปขุดมานะใครที่สนใจนะครับพีทมอสเจียไต๋นะครับทั้งแบบ5ลิตรนะครับแล้วก็แบบ20ลิตรนะครับมีทั้งแบบแบ่งขาย1ถุงนะครับแล้วก็แบบกระสอบแบบนี้นะครับก็สามารถทักแชทนะครับ Line ID นะครับ @อเกษตรครับย้ำอีกทีนะครับ @อเกษตรนะครับเติมแอดข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็พิเศษนะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับได้ราคาพิเศษนะครับโค้ดลับก็คือโทนี่พีทมอสเจียไต๋ราคาพิเศษนะครับแจ้งโค้ดลับนี้กับพนักงานขายนะครับแล้วบอกราคาที่เคยซื้อนะครับอเกษตรให้ถูกกว่านะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับเกษตรนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงเกษตรคิดถึงโทนี่อเกษตรครับสวัสดีครับ